เคยรู้สึกเจ็บจี๊ดๆเวลาโดนปฏิเสธกันไหมครับ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประสบการณ์ที่เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอ นั่นก็คือเรื่องการถูกปฏิเสธนี่แหละครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมเรื่องแค่นี้มันถึงได้เจ็บปวดขนาดนี้กันนะ ทำไมมันถึงทิ้งความรู้สึก fail fail ความผิดหวังไว้ให้เราได้มากขนาดนี้ เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปหาวิธีรับมือเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจต้นตอของมันกันก่อน ว่าไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ จริงๆ แล้วมันมีคำอธิบายอยู่นะครับ เขาเรียกว่าความอ่อนไหวต่อการถูกปฏิเสธ ซึ่งก็คือเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงดูจะรู้สึกกับเรื่องนี้มากกว่าคนอื่นเป็นพิเศษ หรือเก็บมาคิดเล็กคิดน้อยมากกว่านั่นเอง ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เลยนะคะว่า สมองของเราเนี่ยเวลาเจ็บปวดทางใจจากการถูกปฏิเสธ มันไปกระตุ้นส่วนเดียวกับตอนที่เราเจ็บตัวจริง ๆ เลย เพราะฉะนั้นความรู้สึกเจ็บเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราคิดไปเองเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ พอเรารู้ว่ามันเจ็บ เราก็เลยพยายามหนี แต่การที่เราจะหลีกเลี่ยงการถูกปฏิเสธไปซะทุกเรื่อง มันก็เหมือนกับการที่เราปิดประตูใส่โอกาสดีๆ และประสบการณ์เจ๋งๆ ที่ชีวิตมีให้ไปเลย น่าเสียดายแย่เลยเนอะ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดกันแล้วครับ นั่นก็คือการพลิกมุมมองของเราที่มีต่อเรื่องนี้กัน ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้นะครับ จะเห็นภาพชัดเลย ฝั่งหนึ่งคือการที่เรายึดติดกับผลลัพธ์มากๆว่า ต้องได้เท่านั้น พอไม่ได้ปุ๊บโอ้โห เจ็บหนักเลยครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งคือการปล่อยวาง อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ความเจ็บมันจะเบาลงเยอะเลย เพราะเราไม่ได้เอาใจไปผูกไว้กับผลลัพธ์ขนาดนั้น มันมีคำพูดของนักปราชญ์สมัยก่อนที่ผมว่ามันจริงมากๆเลยนะ เขาบอกว่าเราไม่ต้องไปหวังให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจเราหรอก แค่ปล่อยให้มันเป็นไปตามทางของมันก็พอ แค่นี้เองครับ นี่คือกุญแจสำคัญเลย แนวคิดนี้ก็คือการยอมรับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตครับ ไม่ว่าดีหรือร้าย เพราะเชื่อว่าทุกอย่างมันจำเป็นต้องเกิด แล้วความสุขของเราก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แต่ขึ้นอยู่กับการยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ตรงหน้าต่างหาก ลองคิดแบบนี้ดูนะครับ บางทีการถูกปฏิเสธเนี่ยมันคือพรจากฟ้านะ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนที่ช่วยให้เราไม่ต้องไปเสียเวลากับคน หรือสถานการณ์ที่ไม่ใช่สำหรับเราตั้งแต่แรก เรียกว่าช่วย save เราจากความเจ็บปวดที่อาจจะมากกว่านี้ในอนาคตได้เลย โอเค ฟังแนวคิดกันมาแล้ว ทีนี้มาดูภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่าว่า เราจะฟื้นตัวจากเรื่องนี้ยังไงให้strong กว่าเดิม มันมีแค่ 3 step ง่ายๆ แค่นั้นเลยครับ 1. คือรับรู้ความรู้สึก 2. คือทบทวนสถานการณ์ และ 3 คือก้าวต่อไป เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันทีละข้อเลย ข้อแรกนี่สำคัญสุดๆเลยนะ คือต้องอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกครับ จะเจ็บ จะเศร้า จะโกรธ หรือจะหงุดหงิด ปล่อยมันออกมาเลย ไม่ต้องไปฝืน ไม่ต้องไปกดมันไว้ เพราะนี่คือส่วนหนึ่งของกระบวนการเยียวยาตามธรรมชาติครับ พอเราได้ระบายความรู้สึกแล้ว สเต็ปต่อมาคือการทบทวนครับ มองย้อนกลับไปว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างไหม แต่อย่าไปคิดฟุ้งซ่านหรือตีความเกินจริงนะครับ และที่ต้องย้ำกับตัวเองเลยก็คือ การถูกปฏิเสธมันเป็นแค่การสื่อสาร ไม่ใช่คำตัดสินว่าเราไม่ดีพอ ไม่ใช่เลยแม้แต่นิดเดียว และสุดท้ายก็คือต้อง move on ครับ ก้าวต่อไป อย่าให้เรื่องนี้มาฉุดรั้งเราไว้นานเกินไป ชีวิตมันก็แบบนี้แหละครับ มีลองผิดลองถูก การก้าวต่อไปได้นี่แหละ คือการเติบโตที่แท้จริง เอาล่ะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาเปิดมุมมองให้เห็นถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในการถูกปฏิเสธกัน ว่าจริงๆ แล้วมันคือเครื่องมือชั้นดีสำหรับการเติบโตเลยนะ จำประโยคนี้ไว้นะครับ คนเราไม่เคยแย่ลงหลังถูกปฏิเสธ เราแค่กลับมายืนที่จุดเดิม แต่ฉลาดขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้นต่างหาก ไอเดียนี้อาจจะฟังดูแปลกๆ หน่อยนะครับ แต่การที่เราไม่เป็นที่ต้องการในบางที่ มันคือความสงบและอิสระนะ เพราะมันหมายความว่าเราได้เวลาและพลังงานของเราคืนมา เพื่อเอาไปใช้กับตัวเอง หรือหาที่ที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ ทุกครั้งที่เรากล้าเผชิญหน้ากับการถูกปฏิเสธ มันจะทำให้เรารู้จักตัวเองลึกซึ้งขึ้น และพอยิ่งรู้จักตัวเองมากเท่าไหร่ รู้ไหมครับว่าอะไรจะตามมา ความมั่นใจครับ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเรากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น โดยไม่รู้ตัวเลย ถ้าจะให้สรุปแบบจำง่ายๆเลยนะครับ การถูกปฏิเสธเนี่ยมันไม่ใช่ป้ายหยุดที่บอกให้เราพอ แต่มันคือป้ายบอกทางเลี่ยง ที่กำลังนำทางเราไปสู่เส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิมเสมอ และเพื่อนๆล่ะครับ มีมุมมองหรือวิธีรับมือกับการถูกปฏิเสธยังไงกันบ้าง ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์หน่อยนะครับ และถ้าชอบเรื่องราวที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและเติบโตขึ้นแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ